ชีวิตที่สุขสบายขึ้น มีฤทธิ์มีอำนาจขึ้น เขาก็จะทราบได้เองว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นมาจากไหน เมื่อเราอุทิศบุญให้เขาบ่อยๆ ท่านก็ต้องอธิษฐานด้วยว่า เมื่อเทวดาได้รับบุญแล้วขอให้มีความสุข มีกินมีใช้ มีเสื้อผ้าที่อยู่อาศัย และก็ขอให้ช่วยอบรมตักเตือนให้ลูกของข้านี้เป็นคนดีด้วยดังนี้ ไม่นานก็จะเกิดเรื่องพิสดารขึ้นกับบุตรหลาน บริวารผู้เกเรต่างๆเหล่านั้น จนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นคนดีแน่นอน บางท่านกลัดกลุ้มเรื่องของความรัก เรื่องของครอบครัว เรื่องของแฟน คนที่เรารัก สามีภรรยา คนรอบข้างคู่ครองของตนเอง เป็นคนที่น่าเอือมระอาเหลือเกิน อยากให้คู่ครองเป็นคนดีรักเรา และเลิกจากความประพฤติที่ชั่วเหลวไหล ก็ให้ท่านทำยุทธวิธีต่างๆแบบเดียวกับที่เบิกบุญแก่เทวดารักษาบุตรหรือบริวารนั่นแหละ แล้วท่านก็จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องค่อยๆเป็น